สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนัตตี้เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ผมยังเปียกอยู่นะคะ พอดีเพิ่งสระผมเสร็จเรียบร้อย ผมยังไม่แห้งพอนะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงว่านัตตี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบำรุงผมในช่วงนี้ทั้งแชมพูนะคะทรีทเมนต์แล้วก็รวมไปถึงเซรั่มในการบำรุงผม ถามกันเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่าทั้งนัตตี้ทั้งทำสีผมนะคะ แล้วก็ทั้งยืดผม แต่ว่าผมยังดูดี ดูสุขภาพดีไม่เสียนะคะ แล้วก็ผมยาวเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้คือนัตตี้ตัดไปแล้วประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ เพราะว่านัตตี้ชอบตัดผมให้ปลายมันตรงกันนะคะ แต่ว่าก็ยังดูยาวอยู่นะคะ ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีมาพูดถึงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ตี้ใช้ในช่วงนี้คือตัวนี้นะคะ ในตะกร้านี้เตรียมมานี่เลยค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์สามตัวที่ตี้ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบใช้แล้วโอเคมากนะตี้ต้องมาบอกให้ทุกคนไปลองใช้ดูคือ คือใช้แล้วแบบผมมันนุ่มมากจริงแชมพูนะคะ แชมพูคือขวดนี้แล้วก็จะมีตัวทรีทเมนต์นะคะ hair treatment และสุดท้ายก็คือเป็นเซรั่มนั่นเองนะคะ คือในเซตนี้นะคะ หลักๆเขาจะช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาวนะคะ คือนัตตี้อยากผมยาวเร็วมากๆ เพราะว่านัตตี้ ไม่ได้ผมยาวแบบนี้มานานมากๆหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้มันยาวไปกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็ช่วยปลูกผมใหม่ด้วยนะคะ รวมไปถึงแก้ผมเสียนั่นเองนะคะ จากคนที่แบบทำสีผม ดัดผมยืดผมหรือว่าคนที่ผมต้องโดนความร้อนเป็นประจำทุกวันแบบผมนัตตี้นั่นเองนะคะ ก็คือว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีชื่อว่า DEMA Hair Care นะคะนัตตี้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมตัวนี้มาก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ของมันค่อนข้างที่จะพึงพอใจนัตตี้มากๆนัตตี้ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ได้โพสต์คร่าวๆไปที่แฟนเพจแล้วหลายคนก็สนใจว่าอยากให้นัตตี้มาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างมันช่วยเรื่องอะไรบ้างมันดีหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยตัวนี้เลยละกันนะคะ DEMA Hair Care ที่เป็นแชมพูนั่นเอง คุณสมบัติพิเศษของแชมพูตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแชมพูที่เน้นในเรื่องการเร่งผมยาวนะคะ แล้วก็ทำให้ผมหนาขึ้นด้วย แก้ปัญหาผมบางนะคะ ช่วยปลูกผมใหม่บำรุงผมตั้งแต่โคนผม ช่วยขจัดรังแคด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผมเรายาวเร็วขึ้น สาม เท่านะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดหนังศีรษะ แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกอุดตันนะคะ ขจัดเชื้อโรคที่เป็นต้นเหตุทำให้ผมร่วงนะคะสำหรับวิธีใช้นะคะ ก็ใช้เหมือนกันใช้แชมพูทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราสระเนี่ยให้เราทิ้งตัวแชมพูไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็พอนะคะ ให้ตัวแบบว่าสารบำรุงที่อยู่ในตัวนี้นะคะ ได้ไปบำรุงผมของเราระหว่างการสระนั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีใช้ หลังจากที่เราใช้แชมพูเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ต้องมีการหมักทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากจริงๆนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะกระปุกนะคะ DEMA Hair Care Treatment นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Hair Treatment นะคะ มาดูคุณสมบัติพิเศษสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเร่งผมยาวเร็วนะคะ แก้ปัญหาผมเสียผมช็อตนะคะ จากการโดนสารเคมี เช่นการทำสีบ้างการดัดการยืดผมบ้างนะคะ หรือว่าการใช้เครื่องหนีบผม ใช้ความร้อนกับเส้นผมนั่นเองจนผมแตกปลาย แล้วก็ผมขาดร่วงนะคะ แล้วก็บำรุงผมยาวสวยแก้ปัญหาผมเสียนะคะ ชี้ฟูไร้น้ำหนักนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย นัตตี้ชอบมากเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่ชโลมตัวนี้ลงบนเส้นผม ผมจะดูอ่อนนุ่มลงแบบแบบเฮ้ย มันจะเป็นลักษณะเนื้อเนื้อครีมที่เป็นสีส้มๆ สีส้มเหมือนแครอทแบบนี้นะคะ ก็ หอมหอมหอมอ่อนๆนะคะ ก็ถูกใจมากๆสำหรับทรีทเมนต์ตัวนี้นัตตี้อยากให้ไปลองใช้ดูแล้ว แล้วลองจับผมตัวเองดูแล้วจะรู้ว่ามันแบบ มัน มันสัมผัสสุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องอบไอน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราใช้เนี่ยวิธีใช้แล้วก็ใช้เหมือนกันใช้ทรีทเมนต์หมักผมหรือว่าครีมนวดทั่วไปเลย แต่ว่าให้ทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาที หรือว่าถ้ามีเวลาพอก็ทิ้งไว้สัก สิบ นาทีนะคะ ผมจะแบบว่าได้รับการบำรุงแบบขั้นสุดนะคะ ผมจะนุ่มมากๆเลย ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่ม DEMA Hair นะคะ เซรั่มที่จะช่วยบำรุงผมยาวช่วยผมยาวเร็วขึ้น คือตัวนี้เร่งผมยาวจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะผม คือใช้ได้ที่ขนคิ้วที่หนวดที่จอนอะไรแบบนี้ คือใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับคุณสมบัติพิเศษของเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเซรั่มที่เร่งผมยาวนะคะ ช่วยทำให้ผมยาวเร็วขึ้นถึง สาม เท่านะคะ เส้นผมหนาขึ้น แก้ผมบางบำรุงเส้นผม ช่วยกระตุ้นเส้นผมให้งอกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะใช้ได้สำหรับทั้งเส้นผมนะคะ ไรผมขนคิ้วก็ได้นะคะ จอนแล้วก็รวมไปถึงหนวดด้วยนะคะ คุณผู้ชายก็เอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบขวดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเซรั่ม ปึ๊บนะคะ เป็นเซรั่มใสๆเหลวๆแบบนี้นะคะ พอดีเลยนะตี้เพิ่งสระผมเสร็จนะคะ วิธีการใช้เนี่ยเราก็จะใช้ที่บริเวณหนังศีรษะนะคะนัตตี้ก็จะฉีดเข้าไปข้างในแบบนี้เลย พอเราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำการนวดนะคะ เป็นการบำรุงหนังศีรษะของเราด้วยแล้วก็ช่วยกระตุ้นนะคะ เส้นผมของเราให้ยาวเร็วขึ้นด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็ใช้แบบนี้แหละนะคะ หลังสระผมเวลาที่ผมเราแบบเปียกหมาดๆนะคะ เราก็ใช้ได้เลย เซรั่มตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยตามความต้องการนะคะ พอเราบีบเสร็จแล้วเราก็ทำการนวดศีรษะเบาๆนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเซรั่มนะคะ ซึมเข้าสู่หนังศีรษะของเราแล้วก็ไปบำรุงนั่นเอง ก็เท่านี้เองสำหรับการใช้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ผมนัตตี้ก็ยังเปียกอยู่นะคะ แล้วก็นัตตี้ก็สระด้วยแชมพูตัวนี้แล้วก็ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวนัตตี้เป่าผมให้มันแห้งก่อนแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่าเออผมมันเป็นยังไงนะคะ เป่าผมแห้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยนัตตี้จะไม่ค่อยสระผมในตอนกลางวันนะคะ เพราะว่าถ้าสระตอนกลางวันเป่าแล้วเนี่ยมันจะฟูมากๆจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้สามารถสระตอนกลางวันได้นะคะ สมัยก่อนต้องสระตอนกลางคืนไง พอสระเสร็จแล้วเนี่ยเป่าแห้งแล้วก็คือแบบนอนทับๆผมมันให้มันเรียบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้สระตอนกลางวันได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คือผมมันนุ่มมากจริงแล้วไม่ไม่ชี้ฟูเลยนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่นัตตี้มาแนะนำให้สาวๆได้ไปลองดูนะคะสำหรับคนที่รักเส้นผมนะคะ คนที่ อยากเร่งผมยาวให้ผมยาวเร็วขึ้นนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องผมแบบผมร่วงเยอะมากๆนะคะ เวลาสระผมนี่โอ้โหหลุดออกมาเป็นกระจุกเลยทีเดียวเชียวนะคะ คนที่แบบว่าผมเสียมากๆต้องการการฟื้นฟูโดยเร่งด่วนนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วแล้วจับผมนี่จะรู้สึกว่าผมมันนุ่มมากจริง คือนัตตี้ไม่เคยจับผมตัวเองแล้วรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนนะคะ คืออันนี้ไม่ได้อวยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริง ๆนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือเซตนี้นะคะนัตตี้ได้มาในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ก็จะมีทั้งแชมพูทรีทเมนต์แล้วก็เซรั่มนะคะ สาม ตัวนี้เลยนะจ๊ะเขาแถมตัวนี้มาด้วยนะคะ จะเป็นเซรั่มขวดเล็กๆ ตัวนี้จะใช้สำหรับการบำรุงผมก็ได้นะคะ หนวดจอนคิ้วได้หมดเลยเพื่อปลูกให้แบบว่าทำให้เส้นขนนี่หนาแล้วก็เข้มขึ้นนะคะ ก็จะแถมเป็นตัวนี้ขวดเล็กๆมานะคะ จะเป็นลักษณะเป็นลูกกลิ้งนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวตี้ขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ มันต้องมีอีกหนึ่งคำถามแน่เลยที่ถามว่าพี่คะหนึ่งสัปดาห์ยาวกี่เซนหนึ่งเดือนยาวกี่เซนอะไรเงี้ย คือนัตตี้ไม่สามารถที่จะบอกเป็นเซนติเมตรหรือว่ามิลลิเมตรได้นะคะว่านัตตี้ไม่ได้แบบเอาไม้บรรทัดสายวัดมาวัดอะไรขนาดนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนรวมไปถึงความถี่ในการใช้ความถี่ในการสระผมด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆที่รักเส้นผมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอย ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อยากให้นัตตี้รีวิวพูดถึงเรื่องอะไร บอกนัตตี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอ YouTube นี้ก็ได้นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย